สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงในด้านของอำนาจในทางทะเลกันต่อนะคะสำหรับเครื่องบินรบหลากหลายมากมายโดรนต่างๆมากมายที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้ค่ะ โดยสองเรื่องที่มาพูดถึงค่ะ เป็นจากทางฝั่งอย่างสหรัฐอเมริกากับเจ้า เอ็ม คิว ยี่สิบห้า Stingray โดรนเติมเชื้อเพลิงอากาศลำแรกของโลก ที่ก็ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการเรือบรรทุกเครื่องบิน และจากทางฝั่งอย่างพี่จีนค่ะสำหรับการทดสอบอากาศยานไร้คนขับตัวใหม่เช่นกันมีภาพปริศนาขึ้นมาค่ะ จะมาพูดถึงตรงนี้กัน และจะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันก่อนนะคะสำหรับโดรนอย่างเจ้า เอ็ม คิว ยี่สิบห้า Stingray ตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่ติดตามในเรื่องของข่าวโดรนแบบนี้เนี่ยมาบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคืออะไรนั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะไม่ใช่โดรนโจมตีแบบปกติที่ในสงครามอย่างรัสเซียยูเครนโจมตีนะคะ แต่มันเป็นโดรนที่ก็ตัวหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ในด้านของการเติมเชื้อเพลิงของมันนั่นเอง เป็นการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศให้กับเครื่องบินรบจากเรือบรรทุกเครื่องบินค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เองนะคะ เจ้าตัวนี้ก็ได้ไปทำภารกิจนะคะ โดยเจ้า เอฟ เอ็น เอ็กซ์ แปด Super Hornet ซึ่งก็เป็นเครื่องบินรบแนวหน้าทางฝั่งของเขา นั่นหมายความว่าถ้าฝั่งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องใช้เครื่องบินรบราคาแพง บวกกับชั่วโมงบินที่สูงไปทำหน้าที่เป็นรถบรรทุกเครื่องบินน้ำมันค่ะ ซึ่งช่วงก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ ก็ยกตัวอย่าง เค ซี อะไรอย่างเงี้ย พวกเจ้าตัวพวกนั้นนะคะ ที่ยังคงเติมให้ ซึ่งมันก็ใหญ่เถอะทะอีก แล้วก็ยังแบบต้องบรรทุกไปหลายๆอย่างเหมือนกันค่ะ ทำให้เจ้า เอ็ม คิว ยี่สิบห้า Stingray ตัวนี้นะคะ ก็มาแก้ปัญหาจุดดังกล่าว ลดภาระของนักบินอีกคันหนึ่ง ยืดหยุ่นการใช้งานของเครื่องบินรบ และเพิ่มระยะปฏิบัติการการฝูงบินของเรือบรรทุกเครื่องบินค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือมันกลายเป็นโดรนลำแรกที่ก็ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานจริงๆด้วยบนเรือบรรทุกเครื่องบินโดยเฉพาะ ลักษณะการออกแบบของมันนะคะ จากที่เห็นเลยก็เป็นแบบนี้ ซึ่งล่าสุดนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เลยก็คือเป็นการ Taxi Test นะคะบนเรือบรรทุกเครื่องบินค่ะ ก็ได้ทำการทดสอบจริงๆด้วย คือหลายคนเนี่ยอาจจะคิดนะคะว่าแค่เจ้าตัวนี้เนี่ยไปวิ่งบนดาดฟ้าเนี่ยมันจะสำคัญอะไรนักหนากัน แต่ถ้ามองในโลกของเรือบรรทุกเครื่องบินนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ที่เขาก็อยู่ หรือในด้านของทางเรือจริงๆโดยเฉพาะเนี่ยมันเป็นหนึ่งในขั้นตอนที่ซับซ้อนที่สุด และก็อันตรายที่สุดค่ะ เพราะว่าดาดฟ้าของเรือบรรทุกเครื่องบินนะคะ ไม่เหมือนสนามบินหรือในพื้นที่รันเวย์นะคะ ตรงพื้นที่แถวนั้นเนี่ยพื้นที่มันจะแคบมากๆ มีลมแรงตลอดเวลาและก็ลมปั่นด้วย พร้อมกับยังมีเครื่องบินหลากหลายรูปแบบอยู่พร้อมกันพร้อมหน้านะคะ ถ้าสมมติออกผิดตัวนะคะ หรือออกในพื้นที่ที่มันผิดไปเนี่ย โอกาสในการจะทำงานของมันก็ยากมากขึ้น และก็ยังต้องประสานงานกับลูกเรือเป็นจำนวนมากเช่นกัน ก็ทำให้ครั้งนี้ก็โดรนดังกล่าวเนี่ยก็มีในเรื่องของบททดสอบสำคัญนะคะระดับขั้นสูงของในเรื่องของการระบบควบคุมอัตโนมัติ ความแม่นยำของเซ็นเซอร์ และก็ในเรื่องของการสื่อสารแบบ real time ค่ะ ซึ่งการที่เจ้า เอ็ม คิว ยี่สิบห้า เริ่ม Taxi Test ขึ้นมาค่ะ แปลว่าโครงการดังกล่าวหลุดจากในเรื่องของช่วงต้นของการทดลองแลบแล้ว และในตอนนี้กำลังเข้าสู่ในการใช้งานอย่างจริงจังนั่นเอง ก็เป็นการสะท้อนนะคะว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาในตอนนี้เนี่ยต้องการให้โดรนเนี่ยเข้ามาเสริมระบบเดิมที่ไม่ใช่แทนที่มนุษย์ในทันทีนะคะถึงแม้ตัวมันเนี่ยจะเป็นแบบเวอร์ชั่นอย่างไม่มีคนขับ แต่ว่าตัวมันก็ถือเป็นก้าวแรกในการสร้างความคุ้นเคยให้กับลูกเรือ นักบิน โครงสร้างสำคัญต่างๆ คำสั่งต่างๆ แล้วก็ในด้านของระบบโลจิสติกส์ที่จะใช้ในอนาคตต่อไปค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ โดรนอื่นมากมายก็อย่างพวกโดรนลาดตระเวน โดรนสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้แต่กระทั่งโดรนโจมตีเนี่ยอาจจะทำหน้าที่ในเรือบรรทุกเครื่องบินต่อไปในอนาคตได้เช่นกันด้วย ก็ต้องติดตามกันไปค่ะสำหรับแต่ประเทศต่างๆที่ต้องการจะพัฒนาแบบนี้ ถัดมาค่ะจะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะที่ว่าค่อยเป็นค่อยไปมาทางฝั่งของจีนกันบ้างค่ะในด้านของแนวทางของเขาที่ก็พอจะมองเห็นว่าก้าวกระโดดมากๆจากตามรายงานค่ะก็คือทางฝั่งของจีนเนี่ยกำลังทดสอบอากาศยานไร้คนขับล่องหนพิสัยไกลตัวหนึ่ง บนดาดฟ้าของเรือบรรทุกเครื่องบินในตอนนี้แล้วค่ะ แม้รายละเอียดดังกล่าวนะคะที่พูดมาในข้างต้นเนี่ยจะยังไม่เปิดเผยทั้งหมดนะคะแต่ว่าจากในเรื่องของภาพที่ได้แสดงเห็นแล้วก็การวิเคราะห์จากหลายฝ่ายนะคะก็เชื่อว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่คล้ายกับเครื่องบินรบ มีการออกแบบเพื่อลดการตรวจจับของเรดาร์ ตัวมันนะคะมีขนาดใหญ่กว่าโดรนลาดตระเวนทั่วไปและอาจจะมีบทบาทในเชิงรุกที่ไม่ใช่เพียงแค่การสนับสนุนด้วยคือลักษณะตัวมันนะคะมันใหญ่มากๆก็เลยพอเดาๆต่างๆนานานะคะว่าอาจจะไม่ใช่การลาดตระเวนค่ะและก็ไม่ใช่ในเรื่องของการสนับสนุนด้วยอาจจะในเรื่องของการโจมตีใหญ่ก็ได้ ซึ่งก็เป็นการสะท้อนถึงแนวคิดของจีนอย่างชัดเจนด้วยนะคะก็คือจีนในปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะคะว่าจะเป็นเครื่องบินรบต่างๆมากมายที่ก็แสดงเห็นไปข้างต้นก่อนหน้านั้นในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเครื่องบินรบหลากหลายชนิดที่เขาก็งัดออกมาในการโจมตีอย่างในสงครามเย็นค่ะอย่างทางของอินเดียปากีสถานเหล่านี้เนี่ยจีนก็มีส่วนร่วมในทางฝั่งของปากีสถานในการช่วยรบอะไรต่างๆนานาเราก็จะเห็นเครื่องบินเขาเนี่ยปุ๊บๆโผล่ๆมาบ้างนะคะในตามสถานการณ์กันไป ดังนั้นนะคะมันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าโดรนของเขาเนี่ยมันไม่เป็นผู้ช่วยนะคะแต่มันเป็นกำลังแนวรบอย่างหนึ่งในแนวหน้าในอนาคตว่าถ้าหากว่าเจ้าโดรนดังกล่าวเนี่ยสามารถขึ้นลงเรือบรรทุกเครื่องบินได้จริงๆขึ้นมาด้วยเหมือนทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่ก็ใช้โดรนนะคะในการเติมเชื้อเพลิงเนี่ยจีนก็จะเป็นประเทศแรกเช่นกันที่ก็มีฝูงบินล่องหนไร้คนขับประจำเรือของเขาประจำเรือบรรทุกเครื่องบินของเขาไปเลย ก็เห็นได้ว่าก็คือเป็นโดรนทั้งสองประเทศนะคะ จะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาและก็ของจีนนะคะ แต่ก็เป็นการบอกได้ว่าคือเป็นการเติมเต็มให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินนะเนาะที่ก็จะเปลี่ยนจากยุคของนักบินที่มีเครื่องบินหลากหลายมากมายในช่วงยุคอดีต กลายเป็นในเรื่องของระบบอัตโนมัติ แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์มากขึ้น และในอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าด้วยนะคะ มันอาจจะมีในเรื่องของคำถามที่อาจจะไม่ใช่ว่าใครเนี่ยจะมีเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่มันคือที่ว่าใครเนี่ยสามารถควบคุมฝูงบินไร้คนขับบนเรือได้ดีกว่ากันค่ะ ในอนาคตนะคะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ที่โดรนมันอยู่บนเรือซะมากกว่าจะเป็นพวกเครื่องบินรบ แต่ในปัจจุบันก็ยังเป็นเครื่องบินรบอยู่ ก็รอติดตามชมกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเมื่อไหร่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ